สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ฟังธรรมบำบัดจิต ช่องที่จะทำให้ท่านรู้สึกปล่อยวาง หายเหนื่อยจากการทำงานหนัก ทำใจให้สบาย แล้วเริ่มกันเลย เสียงลมหายใจของเรายังอยู่ แต่ใจกลับรู้สึกอ่อนล้า เคยไหมครับ ที่อยู่ดีๆ ใจก็วูบหายไปเฉยๆ ทั้งที่รอบตัวดูปกติดี คนก็ยังพูดคุย เสียงรถก็ยังวิ่งผ่านหน้าบ้านเหมือนเดิม แต่ในใจเรากลับมีความเงียบบางอย่างที่เอ่อล้นอยู่ข้างใน เราอาจไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่รู้ว่ามันไม่เหมือนเดิม นั่นแหละครับ ความทุกข์เริ่มแวะมาเยี่ยมเราแบบนั้น มันไม่ร้องเรียก ไม่เคาะประตู แต่มาเงียบๆ วันนี้ผมอยากชวนคุยเรื่องที่ใครๆก็อยากหลีกเลี่ยง ความทุกข์ แต่ผมอยากให้เราลองมองใหม่ ไม่ใช่มองว่ามันน่ากลัว แต่มองว่ามันคือครู ครูที่ไม่มีใครอยากเข้าเรียน แต่เป็นวิชาที่ทุกคนต้องผ่าน ครูที่สอนด้วยน้ำตา แต่ให้อะไรบางอย่างที่ห้องเรียนทั่วไปไม่มีวันให้ได้ และนี่คือเรื่องของเจ คนธรรมดาคนหนึ่ง ที่ชีวิตเขาพลิกจากจุดที่เจ็บที่สุด มาสู่จุดที่เขารู้ว่า ทุกข์ไม่เคยเป็นศัตรูเลยสักครั้ง เจ เป็นลูกชายคนเดียวของแม่ พ่อเสียตั้งแต่เขายังเล็ก แม่ทำงานรับจ้างทุกอย่างเพื่อเลี้ยงเขาให้โต วันหนึ่ง แม่เริ่มไอบ่อย กินอะไรก็ไม่อร่อย เจเลยพาไปหาหมอ เจคิดว่าแค่โรคกระเพาะหรือไม่ก็แค่หวัดเรื้อรัง แต่สิ่งที่ได้คือข่าวร้ายที่สุดในชีวิต คุณแม่เป็นมะเร็งปอดระยะสุดท้าย เหลือเวลาอีกไม่กี่เดือน ตอนนั้นในห้องตรวจเงียบสนิท แม้จะมีเสียงหมอพูดต่อ แต่เจไม่ได้ยินอะไรอีกเลย เขามองหน้าแม่ เห็นรอยยิ้มบางๆ ของผู้หญิงที่กำลังยอมรับชะตากรรม เจ ร้องไห้บนรถตลอดทางกลับบ้าน เขาเริ่มรู้สึกว่าโลกมันไม่ยุติธรรม เขาอธิษฐานแทบทุกคืน ถ้าแลกได้ขอให้เจ็บแทนแม่ได้ไหม คืนหนึ่ง ขณะที่เจนั่งเฝ้าแม่ที่หลับอยู่ แม่ตื่นขึ้นมา แล้วจับมือเขาแน่นๆ แม่ไม่กลัวตายนะลูก แม่กลัวแค่ลูกจะอยู่โดยไม่มีหัวใจที่ยิ้มได้อีก นั่นคือครั้งแรกที่เจได้ยินความหมายของคำว่า ทุกข์ที่เปลี่ยนคนได้ ก่อนแม่ป่วย ชีวิตเจเหมือนคนที่ประสบความสำเร็จ เขาทำงานบริษัทใหญ่ รายได้ดี ขับรถหรู ใส่นาฬิกาแพง แต่เขาไม่เคยรู้เลยว่า ตัวเองมีความสุขจริงไหม ทุกวันเขาตื่นมาก็ไปทำงาน กลับมาก็หลับไปพร้อมมือถือ วันเสาร์อาทิตย์ก็เอาเวลานอนทดแทนความเหนื่อยทั้งสัปดาห์ แม่เคยชวนคุย แต่เขาก็ตอบแบบส่งๆ เหนื่อยมากแม่ ไว้ค่อยคุยนะ แม่เคยชวนกินข้าว แต่เขาก็บอกกินมาแล้วครับ ทั้งที่ยังไม่ได้กิน ความใกล้ที่ค่อยๆห่างไปโดยไม่รู้ตัว จนกระทั่งไม่มีเวลาให้ใกล้อีกแล้ว ตอนนั้นเขาเริ่มถามตัวเองว่า สิ่งที่เขาไขว่คว้ามาทั้งชีวิต มันทำให้เขามีความสุขจริงหรือเปล่า เขารู้สึกเหมือนคนที่หลงเดินอยู่ในเมืองใหญ่ แต่ไม่เคยรู้ว่ากำลังจะไปที่ไหน บางทีเขาอาจลืมไปว่าชีวิตคือการอยู่กับคนที่รัก ไม่ใช่การทำงานเพื่อให้เขาอยู่ได้ดีในวันที่เขาไม่อยู่แล้ว หลังจากแม่เสีย เจเปลี่ยนไป จากคนที่เคยคุยสนุก กลายเป็นคนเงียบ จากคนที่เคยมีชีวิตชีวา กลายเป็นคนเอาแต่นั่งมองรูปแม่ในมือถือทั้งวัน จนวันหนึ่ง เขาเปิดลิ้นชักเก่าของแม่ เจอซองจดหมายหนึ่ง เขียนไว้ว่า ถึงลูกแม่เมื่อแม่ไม่อยู่แล้ว ในจดหมายนั้น แม่เขียนว่า ลูกเอ๋ย ชีวิตไม่มีใครไม่ทุกข์ แต่คนที่จะเติบโต คือคนที่เรียนรู้จากความทุกข์นั้น แม่ไม่ได้กลัวความตาย แต่แม่กลัวใจลูกจะหยุดเดิน แม่อยากให้ลูกมีชีวิตที่ไม่ใช่แค่หายใจ แต่มีความหมายกับตัวเอง แม่ขอแค่สิ่งเดียว อย่าแบกอดีตไว้จนอนาคตต้องพัง จงวางเถอะลูก แม่รักลูกเสมอ เจ ร้องไห้จนลืมเวลา แต่ตอนนั้นเองเขาเริ่มเข้าใจคำว่า ปล่อยวาง ไม่ใช่การลืมแม่ แต่คือการยอมรับว่า แม่ไปแล้ว และเขาต้องอยู่ต่อให้ได้อย่างที่แม่อยากเห็น เขาเริ่มกลับมาทำอาหารที่แม่เคยสอน เริ่มเปิดร้านเล็กๆหน้าบ้าน เริ่มยิ้มให้ลูกค้าทุกคนเหมือนที่แม่เคยยิ้มให้เขา บางคนเข้าใจผิดว่า ธรรมะคือของคนแก่หรือคนสิ้นหวัง แต่จริงๆแล้ว ธรรมะคือความจริงของชีวิตที่ใครๆก็ต้องเจอ คำสอนที่ว่าทุกข์คือครู ไม่ได้แปลว่าเราต้องชอบความทุกข์ แต่แปลว่าเมื่อมันมาถึง เราควรเรียนรู้อะไรจากมัน ความทุกข์ทำให้เราได้เห็นใจคนอื่นมากขึ้น เราเข้าใจการจากลา เข้าใจน้ำตา เข้าใจความเงียบของบางคน มันทำให้เราอ่อนโยนขึ้นโดยไม่รู้ตัว ทำให้เรากลับมาอยู่กับปัจจุบันได้มากขึ้น เหมือนต้นไม้ที่โตได้เพราะผ่านฝน เหมือนใจคนที่แข็งแรงขึ้น เพราะเคยเจ็บมาแล้ว ทุกข์ไม่ได้มาทำร้าย มันมาเตือนว่าเราเป็นมนุษย์ที่ต้องล้ม ต้องลุก ต้องเรียนรู้ เจในวันนี้ไม่ได้ร่ำรวยแบบเมื่อก่อน แต่เขายิ้มได้ในตอนเช้า และนอนหลับอย่างสงบในตอนค่ำ หน้าร้านของเขามีรูปแม่ พร้อมป้ายเขียนไว้ว่า แม่จากไป แต่คำสอนของแม่ยังอยู่ มีลูกค้าคนหนึ่งถามว่า พี่ไม่เสียใจหรอครับ เวลาเห็นรูปแม่ทุกวัน เจยิ้ม แล้วตอบว่า เสียใจสิครับ แต่ผมเลือกอยู่กับความรักที่แม่ทิ้งไว้ มากกว่าความเศร้าที่แม่จากไป บางครั้ง ความเจ็บปวดในชีวิตก็ไม่ได้มีไว้เพื่อให้เราเกลียดมัน แต่มันอาจมีไว้เพื่อให้เรากลับมารักตัวเองอีกครั้ง ใครที่กำลังผ่านความทุกข์ครับ ขอให้คุณรู้ว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียว และเมื่อวันหนึ่ง คุณหันกลับไปมอง คุณจะรู้ว่า ครูคนนี้อาจจะใจร้ายหน่อย แต่เขาสอนเราได้ดีที่สุดแล้ว ขอบคุณที่ฟังจนจบนะครับ ขอให้ทุกคนที่กำลังเจ็บอยู่ ไม่ต้องรีบลุก ไม่ต้องรีบหาย แค่ค่อยๆ อยู่กับมันอย่างอ่อนโยน แล้วสักวันหนึ่ง เราจะเข้าใจว่า ทุกข์นั้นไม่ได้มาเพื่อทำร้าย แต่มาเพื่อให้เราเติบโต ทุกข์ไม่ใช่ศัตรูของเรา มันคือครูที่ใจดี เพียงแต่เราไม่ชอบฟังครูคนนี้เท่าไหร่ แต่ถ้าคุณกล้าหันไปฟังมันสักครั้ง คุณอาจได้ใจใหม่ที่แข็งแรงกว่าเดิมกลับมา ฝากกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยครับ